สวัสดีค่ะ วันนี้แม่จะพาทำมาลัยกรนะคะ มาลัยกรของแม่ทำจากผ้าพันคอ จะยาวมากเราจึงค่อยๆจะจับกีบแล้วก็พับนะคะ แล้วค่อยหนีบไปทีละส่วนทีละส่วนนะคะ แต่ถ้าใช้ผ้าขาวม้า จะสั้นกว่านี้เราสามารถพับไปทีเดียวแล้วค่อยหนีบทีเดียวเลย ตอนพับเสร็จก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความเหมาะสมหรือว่าถนัดนะคะ ของแม่เป็นผ้าพันคอจะยาวนิดนึง แม่ก็เลยค่อยๆหนีบนะคะ พอเราเสร็จแล้วเราจะเริ่ม พัน จุดแรกนะคะ ให้เราทิ้งชายไว้ประมาณ 1 คืบหรือว่าประมาณ 30-40 เซนได้นะคะ หรือว่าตามความเหมาะสมของแต่ละผ้าก็ได้นะคะทุกคน แล้วก็พันเข้าสองพับซะก่อน แล้วค่อยแยกพันอีก 1 พับนะคะ แล้วก็ค่อยๆพับ แล้วก็พัน2ซะก่อนนะคะ จับคู่ซะก่อน แล้วก็ พัน 1 พับ อย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้แน่นขึ้น จะไม่หลุดนะคะทุกคน เราสามารถพับพันสองได้ แต่ว่ามันจะหลุดค่ะ เราจะทำอย่างนี้ ไป จน สุดผ้าของเราที่เรามีนะคะ ทำไปเรื่อยๆ พับขึ้น แล้วกดไว้นิดนึง แล้วก็พันค่ะ พันเข้าด้วยกันเป็นคู่ก่อน พันสองซะก่อนนะคะ ประมาณ1รอบ2รอบ3รอบ เสร็จปุ๊บ เราก็พันอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหม พันสอง แล้วก็มาพัน1อัน นะคะ ทำแบบนี้ไปจนหมดผ้านะคะทุกคน ของแม่ก็อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าพับผ้าไม่ได้ขนาดเท่ากัน ถ้าอยากสวยเราต้องจับผ้าให้เท่าๆกัน ขนาดใกล้เคียงกันค่ะ และจะสวย เราก็จะทำอย่างนี้ไป จน หมดผ้าที่เรา จะทำเลยนะคะ ตรงชายผ้าเราก็ ใช้การเทียบดูว่าใกล้เคียงกันหรือเปล่านะคะ ถ้าใกล้เคียงเสร็จ เราก็จับเข้าหากัน ใช้ด้ายที่เราพันนะคะ พันให้ติดกันทั้งสองฝั่ง แล้วก็จะเป็นพวงกลมๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็มัดให้แน่น มัดยังไงก็ได้ค่ะทุกคน มัดให้แน่นเลย ดึงให้แน่นค่ะ กันหลุดนะคะ ถ้าใครกลัวหลุดก็ใช้เข็ม สอยไว้ก็ได้นะคะ สอยติดกันไว้เลยก็ได้ เนี่ยเห็นไหมคะ ของเราจะเป็นพวงแบบนี้ อาจจะไม่สวย แต่ก็ หวังว่าจะเป็นแนวทางให้ทุกคนได้นะคะ ใครมีประสบการณ์หรือว่าทำอะไรไงก็แชร์กันได้ค่ะ เป็นแบบนี้ แม่ก็จะเอาโบมาตกแต่งนะคะ